แล้วลูซี่ก็แอบลงไปข้างใต้คนเดียว พออีกวันลูซี่ก็หน้าตาเปลี่ยนไป ตัวขาวซีดซูบผอม บอกหนูว่าข้างล่างมันน่ากลัวมาก มีโลงศพหกเหลี่ยมสีดำวางอยู่ พอเปิดดูข้างในก็มีศพ ศพที่เดินได้
มิน่าล่ะ
เธอเล่าแค่นี้ก็ตัวสั่นแล้วกลับบ้านไป พอผ่านไปหลายวันก็เป็นสภาพแบบที่เห็นค่ะ
แม่ของลูซี่ล่ะ
แม่ของลูซี่มาหาหนูที่บ้าน แต่โดนลูซี่กัดซะก่อน จากนั้นเขาก็ดูเปลี่ยนไปเหมือนกัน หนูหนีไปแอบในห้องนอนสักพัก พวกเขาสองคนก็เดินหายไป แล้วคุณก็มา
แม่ของเพื่อนเธอตอนนี้ก็เป็นพวกเดียวกับมันแล้วล่ะ
เขาก็เป็นพวกเดียวกันตั้งนานแล้วค่ะ ตอนนั้นหนูทะเลาะกับลูซี่นะ แม่ของลูซี่ก็
ฉันหมายถึงพวกเขาเป็นแวมไพร์เหมือนกันไปแล้ว
ว่าแวมไพร์
เออ แวมไพร์นี่ฉันพูดตั้งนานเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
ฮะ
ที่บอกให้เตรียมของมาสู้กับแวมไพร์ไงจำได้ปะเนี่ย
อ๋อ
เออ แวมไพร์
ฮะแวมไพร์
และแล้วในคืนนั้นศาสตราจารย์อับบราฮัมแวนเฮลเซลก็ได้ออกเดินทางจากท่าเรือกาแลด้วยรถไฟไปพร้อมกับเด็กสาวจากลอนดอนซึ่งเป็นผู้ติดตามฝึกหัดหลังจากนั่งรถไฟอยู่หลายชั่วโมงทั้งสองก็ได้เดินทางมาถึงท่ารถม้าในทรานซิลวาเนียแวนเฮลเซลสูดหายใจเฮือกใหญ่นี่คืองานยากที่สุดและท้าทายที่สุดเท่าที่เคยมีมาเพราะตระกูลของเขาได้เคยพลาดท่าเสียทีให้กับ Catcula มาหลายชั่วอายุคนแล้วภารกิจใหญ่แห่งครอบครัวที่ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากให้มันจบที่รุ่นเขานี่แหละรถม้ารับจ้างทั่วไปจอดรออยู่เต็มท่ารถแต่ทว่าไม่มีคันไหนเลยที่จะรับพวกเขาเดินทางเข้าไปยังปราสาทบานแต่ด้วยความหล่อเท่ฉลาดและรวยมากของเวนเฮลเซล
เดี๋ยวค่ะ นี่เล่าให้ใครฟังคะ
เออเออก็พาให้บรรยากาศมันคลึกครื้นหน่อยนะ
อ๋อ ค่ะ
ด้วยความหล่อเท่ฉลาดและรวยมากของเวนเฮลเซลเขาจึงใช้เงินฟาดหัวคนขับรถ
ฮะ
เฮ้ยใครที่กล้าพอจะไปส่งพวกฉันรับเงินไปเลยทั้งปึกส่งใกล้แค่เนี้ยสบายไปหลายเดือนจะเอาไม่เอา งั้นเอาไปเลยสองปึกใหญ่ๆยังเงียบอีกเหรองั้นสามปึก
คุณวานคะ
ว่าไงผู้ติดตาม
ที่บอกว่าฉลาดนี่เรื่องจริงเหรอคะ
เฮ้ยไม่พูดจาแมวๆงี้แหละยายลูกกระจอก
อย่าให้ถึงกับต้องขายบ้านขายรถมาจ้างคนขับเลยนะคะ แค่ปึกแรกที่วางก็ซื้อรถม้าต่อจากพวกเขาได้แล้วค่ะ
อ้าวเหรอ
ค่ะ ขับเองก็ได้ค่ะ
แล้วไม่บอกแต่ทีแรกแหละวู้อ่ะฉันให้สองปึกเลยใครอยากขายรถมาบ้าง
ผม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 เอาไปเลยเอาไปเลย
แหมทีนี้แหละแย่งกันจัง
ว่าแต่ตอนอยู่ที่บ้านทำไมบอกว่าไม่มีเงินล่ะคะ
เออ <coughs> ปะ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 ไปกันเถอะ นี่ผู้ติดตาม
ค่ะ
เคยคิดไว้ไหมว่าถ้าพี่ชายเธอตายแล้วจะทำยังไงต่อ
กลับบ้านค่ะ
โอ้โห รักพี่เหลือเกินนะ
แล้วให้ขนข้าวของมาอยู่กับ Catcula เลยไหมคะ
ก็จริง
หนูคงจะกลับบ้านไปดูแลสวนผักของพวกเรา แล้วก็ขายลูกเกาลัดหาเงินไปเรียนหนังสือ
ฮะ
เพราะก่อนหน้านี้พี่ฟูก็ต้องทำงานหนักมากเพื่อส่งเสียหนูให้เรียนสูงๆ แถมยังต้องดูแลค่าใช้จ่ายในบ้านทุกอย่าง พวกเราไม่มีทั้งพ่อและแม่ ถ้าเรื่องแวมไพร์ครั้งนี้จบลง หนูอยากจะทำให้ฝันของพี่ฟูเกอร์เป็นจริง คือเรียนจบสูงๆ ได้งานดีๆทำ มีชีวิตที่ดีค่ะ
เอิมถ้าพี่เธอไม่รอดเดี๋ยวฉันจะอุดหนุนเกาลัดเธอเอง
คุณแวนคะ
ฮะ
ผิดทางค่ะ จะเลี้ยวเข้าป่าแล้ว
เฮ้ยชวนคุยอยู่ได้โถเว้ย
เงียบมาก เงียบผิดปกติ
แล้วรู้ได้ไงว่าปกติไม่เงียบคะ
เออนั่นสิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงพี่ฟู
อยู่ข้างบนอย่างนั้นเหรอรีบไปกันเร็ว เฮ้ยนั่นแกทำอะไรน่ะ
แกเป็นใคร
แล้วแกล่ะเป็นใคร
อ้าวอย่ามายียวนแล้วนี่บ้านใคร
ฮึบ้านงั้นเหรอนึกว่าลังหนูเล็กแค่เนี้ยเท่าส้วมบ้านฉันเท่านั้นแหละ
หา
ล้อเล่น
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าแกเป็นใครแต่หมวกเชยสะบัดไม่ฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี แบบนี้ฉันรับไม่ได้
โอ้โหนี่มันแฟชั่นโอกูตูจากปารีสเลยนะไอคนตาไม่ถึงไอคนตาถั่ว
แกสิไอคนตาลำไยอบแห้งค้างปี
ไอเหงือกพุทราดองไอจมูกรูอีบึ้ง
อีบึงตัวอะไรวะ
ฮึงงละสิ
ฝีปากแบบนี้หรือว่าแกจะเป็น
ฮึฮึใช่
เจแดงตลาดแตกโบเบ
จะบ้าหรือไง
เฮ้ยไอพวกเหยื่อหายไปหมดแล้ว
อย่างที่แกรู้นั่นแหละฉันคือศาสตราจารย์อับบราฮัมแวนเฮลเซลทายาทของตระกูลที่คอยปราบแกมาทั้งชีวิตยังไงล่ะนี่คือแผนของฉันฉันรู้ว่าการต่อปากต่อคำจะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจแกแล้วให้ลูกน้องของฉันมาช่วยพาคนอื่นๆหนีไปยังไงล่ะ
รู้ตอนไหนวะแล้วแกคิดแล้วว่าจะหนีออกไปจากตรงนี้ง่ายๆ
ทำไมจะไม่ได้ประตูก็มีอยู่ตรงนั้น
หมายถึงแกจะโดนฉันฆ่าหมดนี่ก่อนยังไงล่ะเว้ย
ฮึก็มาลองดูสิ
คุณแวนคะ ประตูทางออกเปิดไม่ออกแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรทุกคนวิ่งหนีไปที่ชั้นใต้ดินเร็ว เอาล่ะเอาล่ะเอาสายสิญจน์มากางไว้ให้รอบเลยนะ
ฮะ
กางเถอะนะ
เออเออที่เขาว่าคุณหายหน้าไปนานนี่ อย่าบอกนะว่าไปเรียนวิธีไล่ผีที่ประเทศไทยมา
จะบ้าหรือไงไล่พงไล่ผีอะไร
เอออยู่นี่กันเองแหละ
แกเข้ามาไม่ได้หรอกเจ้า Catcula ซันชัย
ค่ะ
ขอน้ำมนต์หน่อย
หอมส้มปล่อยชื่นใจหมดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร
แน่ใจนะว่าไม่ได้ไปเรียนวิชาที่ไทย บ้านาจูรี่ไกลขนาดนั้นนั่งเรือกี่เดือนมา
ขอข้าวสาร
ไม่ไงอ้าวนี่ค่ะ
ปาใส่มันเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้ย
ฮึเป็นไงล่ะเห็นฤทธิ์หรือยัง
พามาได้เข้าหน้าจังๆเจ็บเว้ยดูสิเข้าสารเข้าตาเลยเข้าหน้าด้วยในเสื้อคลุมก็มีหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ด
โอ้เขาทำอะไรนะ
Catcula เนี่ยจะกลัวอยู่สามสิ่งคือไม้กางเขนกระเทียมและแสงแดดแต่สิ่งที่ช่วยถ่วงเวลาได้มีหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการโรยเมล็ดข้าวให้ทั่วบ้านว่ากันว่าจะทำให้ Catcula เดินนับเมล็ดข้าวอยู่อย่างนั้นจนเช้าพอพระอาทิตย์ขึ้นมันก็ต้องหนีกลับหลุมไปถ้าเกิดไม่มีเมล็ดข้าวเศษขนมปังก็ได้เหมือนกัน
เพื่อ
เอานะเชื่อใจผมเถอะ
อยากรู้จริงๆว่าต้นตระกูลแวมไพร์คนแรกมันคิดอะไรอยู่ถึงต้องทำให้แวมไพร์มานั่งโง่นับเม็ดข้าวอย่างนี้เหนื่อยเว้ยเม็ดที่แปดสิบเก้าเม็ดที่เก้าสิบโอ้ยข้าไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะปวดหลังก็ปวดเม็ดที่เก้าสิบเอ็ดเม็ดที่เก้าสิบสองเม็ดที่เก้าสิบสามทนไม่ไหวแล้วเว้ยอย่าให้เจอในนรกนะจะเบิร์ดกะโหลกสักทีสองที เม็ดที่เก้าสิบสี่